โอเคครับขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันที่2นะครับวันนี้กิจกรรมแต้มนะครับ ก็เป็นไปตามฟอรัมอิงเนาะที่ว่าจะเป็น ใบเลือก ปลุกพลังนะครับ อันนี้น่าจะเหมือนรอบก่อนๆก็คือเลือก option ลองได้นะครับ โอเคนิดหนึ่งอย่างนะแล้วก็วันนี้กีวอจบ season นะครับ รู้สึกผมจะจบที่ 45 นะครับ แล้วก็ชุดนะ ใช่ฮะจบที่ 45 นะครับ ขอถ่ายรูปไว้แป๊บนึงนะครับ โอเคครับจบที่ 45 นะ แล้วก็ดันเจี้ยนกิวนะครับวันนี้ โอเค รู้สึกตอนนี้จะเป็น pre-season นะครับ ยังไม่มีอะไรนะรอเริ่มเปิดซีซั่นแล้วกันนะครับ โอเคครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะ โอเคแล้วก็ เป็นบันไดสวรรค์นะครับ บันไดสวรรค์เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกซีซั่นแล้วกันนะครับหลังจากนี้นะอยากให้ทำยาว1 ถึง 10หรือว่าจะเอาแค่ชั้นบนๆพอนะครับลองบอกมาได้นะครับ ผมสามารถทำให้ยาวได้นะครับถ้าตีตั้งแต่ชั้น1ถึงชั้น10ก็ จะยาวนิดนึงนะครับ โอเคของแผ่นนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะเป็นแผ่นย่อยนะครับอาทิตย์หน้านะครับน่าจะเป็นตัวแดงนะ เพราะ1เดือนจะมาทีหนึ่งเนาะ ก็คงเหลือแค่เลสนะครับกับอิซาเบลล่านะ ดูสิมันจะเอาอิซาเบลล่ามาแทนเลสหรือเปล่า <laughs> แต่ก็คงไม่นะน่าจะเป็นเลสมากกว่านะ นี่ไม่มี spoil ฮะ
น่ารำคาญ
มันไม่อยากให้แพทหลุดนะมั้งเนี่ยโอเค แล้วก็ใบเลือกเนี่ย ผมเคยทำไปรอบหนึ่งแล้วนะ แต่ก็เดี๋ยวมาพูดในคลิปนี้แล้วกันนะไอของที่จำเป็นนะ ของที่จำเป็นเนี่ยมันจะมีอยู่หลักๆคือเลือดเหลือ1กับคลินะครับ ส่วนเพิ่มโจมเนี่ยมันแล้วแต่ตัวนะครับ อันนี้เอาไปใช้ใน GMO 7 knight ก็ได้ครับ เพิ่ม damage ตอบโต้เนี่ยแล้วแต่นะครับ SBA เนี่ยเอาไปออฟลองของ GMO 7 knight คือหลักๆก็คือเลือดเหลือ1นะครับ กับ คริจุดอ่อนนะ เพิ่มโจมเนี่ยใส่ภัยได้ครับ เม็ดนี้นะทำให้ภัยเผาแรงขึ้นนะครับ เม็ดนี้ ออฟลองที่เราชอบเรื่องกันบ่อยคือบล็อกป้องกันนะครับลด damage นะครับ แต่ลด damage เนี่ยมีในเม็ดอื่นด้วย อาจจะเป็นป้องกันกับบล็อกซะส่วนใหญ่นะ แล้วก็โต้นะครับ โต้นะครับ ส่วนที่เหลือนี้แล้วแต่นะครับสามออฟนี้จะเป็นหลักที่ใช้มากกว่านะ โอเค คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปวันนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวผมลงให้พรุ่งนี้นะครับสำหรับบันไดสวรรค์นะ เม้นต์มาแล้วกันว่าอยากได้แบบไหนนะครับ บ๊ายบายครับ